สวัสดีค่ะ รถมือสองสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ Honda Civic Dimension ค่ะ คันนี้เป็นรถยนต์ปี 02 ราคา 89,500 บาทค่ะ ขายเงินสดอย่างเดียวนะคะ รายละเอียดของรถนะคะ เครื่องยนต์ D17A ไม่ติดแก๊สค่ะ ใช้เชื้อเพลิงเป็นน้ำมันล้วนนะคะ รถสวยกระจกเป็นไฟฟ้า พับข้างไฟฟ้า เกียร์ออโต้ ช่วงล่างทำมาใหม่เซ็ตใหม่ 4 ต้นนิ่มนวลนะคะ สภาพของภายในก็เป็นเบาะกำมะหยี่ คอนโซลสวยๆล้อแม็ก TE37 ออฟ28 ขอบ 15 เบิกใหม่นะคะ เครื่องเสียงจอทัชสกรีน 7 นิ้วค่ะ มีกันสาดทั้ง 4 บาน พวงมาลัยนาดี้ก้านยกดำด้ายแดงคอบาง ท่อพักหลังเสียงนุ่มๆนะคะ SSC กระจังหน้าสวยๆค่ะทุกท่านพร้อมกับโลโก้แดงด้วยนะคะ รถเครื่องดีเกียร์ดี ช่วงล่างดี แอร์เย็นสมบูรณ์พร้อมใช้เลยค่ะ ขับขี่สบายๆนะคะ บอดี้รอบคันก็สวยๆค่ะ สภาพ 75%มีตำหนิตามรูปเลยนะคะ แต่ไม่มีรอยชนหนักไม่มีภัยคว่ำเอกสารครบภาษีพรบปี 66 ค่ะ รถคันนี้เจ้าของไม่รับมัดจำด้วยนะคะ ท่านใดที่สนใจต้องไปดูไปทดลองขับกันก่อนนะคะ เบอร์โทรเราใส่ไว้ให้ใต้คลิป สามารถสอบถามและคุยกันได้โดยตรงเลยนะคะ รถอยู่ที่ไทรน้อยจังหวัดนนทบุรีค่ะ สนใจติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้นะคะ แอดมินเพียงมาแนะนำให้ชมค่ะ ไม่ใช่ผู้ขายและไม่ใช่นายหน้าสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ